ครับนี้มาทดสอบลำโพงระหว่างตัว vivo V19 แล้วก็ OnePlus Nord กันนะครับ
Did you feel us? Another star, you fade away. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now?
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car.
Wanna see you alive. Where are you now?
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. And 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. I can't stop. No, I can't stop.
Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now? Where are you now? Where are you now?
Hey, buddy, you that fish boy from the TV? Hey, buddy, you that fish boy from the TV? It's Fish Man. It's Fish Man.
My son, you could unite our worlds one day. The land and the sea. My son, you Could unite our worlds one day. The land and the sea.
I'm not a king.
The world needs something more.
I'm not a king.
The world needs something more. A hero.
Aquaman.
A hero.
Aquaman. Rated PG-13. See the extended video on YouTube now. Rated PG-13. See the extended video on YouTube now.
ครับก็จบนะครับในการทดสอบลำโพงทั้ง2รุ่นระหว่าง OnePlus Nord และก็ทาง vivo V19 ก็ต้องบอกเลยครับว่าในตอนนี้คือแอดมินยังไม่ทราบเรทราคาของทาง OnePlus Nord นะครับว่าจะเปิดตัวมาที่เท่าไหร่แต่เมื่อเทียบกับสเปคภาพรวมแล้วก็ราคาต่างประเทศเลยเอามาเทียบกับทาง vivo V19 ให้ชมกันนิดนึงทางด้านลำโพงเองก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทาง OnePlus Nord เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่ทำลำโพงออกมาได้ดีมากๆในเรทราคาหมื่นถึง 20,000 นะครับ แม้เป็นลำโพงเดี่ยวก็ตามแต่เสียงที่ได้ออกมานั้นมีความดังที่สุด ดังกว่าทาง Realme Vivo Oppo รวมถึงดังกว่าทาง iPhone SE 2020 ด้วย แม้จะเป็นลำโพงเดี่ยวก็ตามแต่มีมิติความดังชัดเจนเสียงใสชัดเจนมากๆ และยิ่งมาเทียบกับทาง vivo V19 นั้นก็ต้องบอกเลยว่า มันเอกลักษณ์เสียงคล้ายๆกันนะครับ แต่เหมือนกับ OnePlus เป็นลำโพง vivo ที่อัปเกรดขึ้นดังให้อีกเท่าหนึ่งเลยทำให้เมื่อมาเทียบกันแบบนี้ทาง OnePlus ทำได้ดังกว่าชัดเจนกว่าใสกว่าแล้วก็เคลียร์กว่า แต่เรื่องของความหนักแน่นนั้นไม่ได้ต่างกันมากครับ ก็ต้องบอกกันครับว่าแนวเสียงนั้นคล้ายกันมากๆ แต่เรื่องของความดังนั้น OnePlus ทำได้ดีกว่าชัดเจน ต้องบอกครับว่าถ้าใครเน้นเรื่องของลำโพง OnePlus Nord ทำออกมาได้ประทับใจถ้าชอบคลิปการทดสอบลำโพงต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Techhangout Battle สำหรับวันนี้วินนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ